อย่าเพิ่งลุกหนีกันไปไหนนะจ๊ะ
ครับผม
ฮึ ว้าว
มีสิทธิ์หัวเพื่อนแย่งผัวคนอื่นเจ็บช้ำกล้ำกลืนต้องนอนสะอื้นเดียวด
ตบมือหน่อยครั บ
ขอบคุณครับ
าย รักเธอข้างเดียวแถมยังเป็นชู้ทางใจ รักเธอข้างเดียวไม่เห็นจะดี ตรงไหน ตัดอกตัดใจไม่คิดแย่งแฟนใคร
ขอบคุณครับ
หรอกนะ อยากบอกว่ารักรักเธอสักหมื่นพันครั้งสิ่งที่รับฟังมีเพียงแค่เทวดา ก็อยากจะขอให้รักเธออยู่คู่ฟ้า แต่หากวันไหนรักเธอไม่สมปรารถนา
ขอบคุณครับ
บังเอิญเลิกราช่วยมาจ้องตาฉันที ก็อยากจะขอ
อยากขอ
เป็นคนถัดไป ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่านี้
ขอบคุณครับ
กว่าจะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปีถ้าฟ้ายินดีคงมีโอกาสแลกใจ
ปั๊มปั๊มปั๊ม
ไม่เคยจะคิดจะแช่งให้ใครเลิกกัน ประตูสวรรค์จงอยู่ในนั้นเรื่อยไป จะไม่รบกวนให้เธอต้องมา วุ่นใจ จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ไหม ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแล ใจเธอ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ
ครับผม พี่ว่าก็ได้อยู่นะครับ
เป็นกำลังใจให้สี่สาวที่สเกิร์ตของเราด้วยนะฮะ
ครับผม สามารถซื้อบัตรนะจ๊ะศิลปินฝ่ายลามได้เลยนะฮะตอนนี้พี่ว่าก็ได้อยู่นะครับ
ก็อยากจะขอเป็นคนถัดไป ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่านี้
เอ๊ะ
กว่าจะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปี ถ้าฟ้ายินดีคงมีโอกาสแลกใจ
ปั๊ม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 
ไม่เคยจะคิดจะแช่งให้ใครเลิกกัน
ชะ
ประตูสวรรค์จงอยู่ในนั้นเรื่อยไป จะไม่รบกวนให้เธอต้องว้าวุ่นใจ จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ ไหม ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแลใจเธอ
ดุกดิกดุกดิก
ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแล ใจเธอ
เสียงตบมือดังๆให้กับน้องนุกสุธิตาด้วยครับ
ขอบคุณครั
จบไปแล้วศิลปินฝ่ายหญิงท่านแรกครับ
บ
ท่านที่สองเป็นหน้าที่ของน้องสแตมรุ่งดาราครับ
ครับ
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
โอ้ย เอฟ ซีกรี๊ดเลยเป็นไง
สวัสดี คุณแม่คุณพี่ทุกท่านเลยนะคะ
เอฟ ซีเอฟ ซี
เดี๋ยวฟังจากหนูบ้างนะคะ
ครับผม
เป็นกำลังใจให้กับน้องสแตมกันด้วยนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมในไลฟ์สดอยากจะฟังเพลงอะไรขอขึ้นมาได้ ถ้าศิลปินฝ่ายหญิงท่านใดเราร้องได้จะร้องให้ฟังนะครับ เป็นกำลังใจให้น้องๆกันด้วยนะครับ
อดีต
ตบมือหน่อยครับ
ดีๆบางที ก็ลืมไม่ได้
ขอบคุณครับ
เพราะใจ บางใจ มีไว้สำหรับรักเดียว ถูกทิ้งตั้งนานบอกว่าจบกันหลายเที่ยว ใจก็ ยังเที่ยวคิดถึงจึงต้อง รบกวนเธออาจลืมไป ว่าเคยทิ้งใคร ไว้บ้าง รักในหลายทางมีล้นจนเหนื่อยทบทวนน่ารัก
ขอบคุณจ้า
บอกลาบอกลา หลายคนจนนับไม่ถ้วน ใจก็ ยังปวด บางครั้งอาจงงว่า ใคร ขอเข้าไปทักได้ไหม วันใดพบหน้า ยามเหงา เข้าตาขอสิทธิ์โทรมาถามไทยไม่หวังไม่รอเพียงขอต่อลมหายใจ
ขอบคุณครับ
ช่วยคนที่ลืมไม่ได้ รอดตายจากความคิดถึง อดีตดีๆบางทีก็ทำให้เศร้า รอยหวานวันเก่ากวนใจไม่หยุดคะนึง ถ้าเห็นแวะมาวอนว่าอย่าทำหน้าบึ้ง ทักทายน้อยหนึ่งถึงแม้ไม่แค กันแล้ว
ใครจะมีอะไรเพิ่มเติมให้กับน้องสแตมเชิญเลยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับพวงมาลัยน้ำใจทุกท่าน
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เลย
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจครับที่มีให้กับศิลปินฝ่ายหญิง ประชาสัมพันธ์กันต่อไปด้วยนะครับว่าเราทำการแสดงกันจนถึงวันที่สิบเอ็ด
ครับผม
แล้วเราจะหยุดทำการแสดงเพราะว่าวันที่สิบสองเดินทางมาทำการแสดงกับทองหยอดรุ่นละลาย
ครับ
ที่วัดบางประหมอครับ
อย่านั่งเฉยสิ
ยัง
กับ
หนูอดตายนะ
อะไรอยู่นะครับ
อดีตดีๆบางทีก็ทำให้เศร้า รอยหวานวันเก่าปวนใจไม่หยุดคะนึง ถ้าเห็นแวะมาวอนว่าอย่าทำหน้าบึ้ง ทักทายน้อยหนึ่งถึงแม้ไม่แคร์กันแล้
เสียงตบมือดังๆให้กับน้องสแตมรุ่งดาราด้วยครับ
ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวก่อนจากไปดูท่านต่อไปเลยนะคะ
พบกับศิลปิน ท่านต่อไปครับ พบกับผู้หญิงคนนี้ครับ
ครับผม
มากด้วยความสามารถครับอวิสาพรเพชร
สวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีผู้ชมทางด้านไลฟ์สดด้วยนะคะ
ครับ
ครับ
วันนี้ก็ศิลปินฝ่ายนางยังได้พวงมาลัยน้อยกันอยู่เลยนะ แล้วก็
เชื่อ
ตอนช่วงแสดงลิเกยังไม่ได้พวงมาลัยอีกหลายท่านเลย
ครับผม
ครับผม
เมตตาสงสารด้วยนะคะ
รวบรวมมาให้ตอนนี้เลยครับ เป็นกำลังใจให้กับน้องอวิสาพรเพชรกันด้วยนะจ๊ะ เฮ้
เรา
ตบมือหน่อยครับ
รอ รอนานแล้วใจแน่แน่วดำดึง เขา ลืม
ขอบคุณครับ
ลืมเราแล้วไม่แน่แน่วเลยเนาะ เรารอเขาลืมเขาลืมเราต่อ เฝ้าคอยงอ ด้วยใจเหงา
เฮ้
เรา รอ รอความหวังจนกระทั่งเหนื่อยหน่าย ลม รอ คนใจร้ายนอนร้องไห้คำเช้า รอคำสัญญา สาวนาคนเศร้า เฝ้าคอยเข คอยเขาข้างเดียว เห็นใบไม้แห้งหล่นหลังแล
ไป
อยู่กราวเกลียว ฟ้า ไร้ดาวฉันหนาวใจ เปล่าเปลี่ยว กองฟืนกองฟางสิ้นเสียวซึมเศร้าเหมือนเรา แพ้ เที่ยวเรือรักใจเหี่ยวเดียวดาย
ว้าว
เรา รอ รอนานนักการจะหักใจ หัก เขา ลืม ลืมแล้วรักเราต้องนั่งใจหายรอมาหลายปีเขามีแฟนใหม่ คนใจร้ายหลอกให้หลงรอ หลอกให้หลงรอ ยังมีอะไรอีกไหมจ๊ะทางด้านในสดมีไหมคะ มอบให้ศิลปินฝ่ายนางได้นะจ๊ะ
ครับผม
ใครจะมีอะไรเพิ่มเติมให้กับน้องอวิสาพรเพชรเชิญเลยนะครับ
เออ ยังรออะไรอยู่นะครับ
เรา รอ รอนานนักการจะหักใจ หัก เขา ลืม ลืมแล้วรักเราต้องนั่งใจหาย รอมาหลายปีเขามีแฟนใหม่ คนใจร้ายหลอกให้หลง
ขอบคุณครับ
ครับ
หลอกให้หลงรอ หลอกให้ หลง รอ
เสียงตบมือดังๆให้พรพิสาพรเพชรด้วยครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะเดี๋ยวพบต่อจากน้องมดนะคะ
ครับ
ครับผม
ศิลปินฝ่ายหญิงท่านสุดท้ายครับน้องมดสุนันทาครับ
สวัสดีพี่พี่แม่แม่ๆชาว
เป็นกำลังใจให้น้องได้นะครับ
เอ่อ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวฟังเดี๋ยวเดี๋ยวผลงานเพลงแล้วกันนะคะ
ครับผม
ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ
อ๋อ
ครับผม
อ่าประชาสัมพันธ์นะครับพรุ่งนี้พ่อบอกว่า วันพระพรุ่งนี้นะครับจะเอาน้ำอ้อยมาเลี้ยงพระ ตอนฉันนะครับ
ขอบคุณคร
มาร่วมรับประทานได้เลยนะครับอนุโมทนาสาธุด้วยนะจ๊ะ
ับ
โทรกี่ครั้งก็ไม่
ขอเสียงตบมือหน่อยครั
แต่ที่มาก็เสียแค่ฉัน
บ
ตัวไม่ต้องติดกันระยะไกลเกินระยะสายตา ไม่ต้องโทรมาทุกวันแต่โทรไปรับสายกันนะ เธอไม่ว่างไม่ว่าแต่ให้มาต้องมาทันที
ตูน
ไหวไม่ไหวต้องไหวบอกอะไรได้อย่างนั้น ไม่ต้องตามใจฉันแต่หากขัดใจก็ไม่ค่อยดี ไม่ต้องรายงานอะไรแต่ในงานหัวใจต้องมี ยุคเร่งรีบอย่างนี้เพื่อมือดีจะโชคทำไปการุณาอยู่ในระยะของความคิดถึงในระยะที่ใจซึ้งๆที่พอส่งถึงกันได้
จ้ะเฮ้
การุณาคิดถึงแต่ฉันการุณาไม่คิดถึงใคร อย่าลืมอย่าลืมนะจ๊ะคนดี
ว่าไงจ๊ะ
รู้ไว้คำคำแต่ไม่ทำก็ไม่บังคับ บัญชี มีแฟนต้องเอาใส่ใจไม่อย่างนั้นไม่เห็นต้องมี ของง่ายๆอย่างนี้ก็ไม่เห็นจะยากอะไรการุณาอยู่ในระยะของความคิดถึงในระยะที่ใจซึ้งๆที่พอส่งถึงกันได้ การุณาคิดถึงแต่ฉันการุณาไม่คิดถึงใคร อย่าลืมอย่าลืมนะจ๊ะคนดี ขอบพระคุณนะคะสำหรับเจ้าของพวงมาลัยทุกพวงเลยที่มอบให้กับหนูแล้วก็ศิลปินทุกๆท่านในทีมงานของพี่เอด้วยนะคะ
ครับผม
ครับผมช่วงนี้น้องเพชรลงไปขายพวงมาลัยแล้วนะครับฝากมือเรียกน้องได้นะครับ
ตื่นก่อนนะครับตื่น
ใครจะมีอะไรเพิ่มเติมเชิญเลยนะครับ เดี๋ยวจบจากศิลปินฝ่ายหญิงครับพบกับศิลปินฝ่ายชายในทีมงานครับ
กรุณาอยู่ในระยะของความคิดถึงในระยะที่ใจซึ้งๆที่พอส่งถึงกันได้ การุณาคิดถึงแต่ฉันการุณาไม่คิดถึงใคร อย่าลืมอย่าลืมนะจ๊ะคนดี จบไปแล้วนะคะขอบคุณด้วยนะคะเดี๋ยวพบกับศิลปินฝ่ายชายกันเลย
เสียงตบมือให้กับน้องมดด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ จบไปแล้วครับจากศิลปินฝ่ายหญิงช่วงนี้ครับฟังจากศิลปิน